สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาปลูกข้าวโพดนะคะ วันนี้เราใช้เครื่องปลูกนะคะ เครื่องตัวนี้เนี่ยมันจะหยอดไปด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยไปด้วย แล้วก็คลาดไปด้วยนะคะ ปิดกบให้เรียบร้อยนะคะ เกษตรกรยุคใหม่สะดวกสบายนะคะ ในการทำ การเกษตรนะคะ กี่สิบไร่กี่ร้อยไร่ก็ทำแป๊บๆก็เสร็จแล้วนะคะ สะดวกสบาย ผลผลิตก็สวยนะคะ เพราะว่ามันใช้เครื่องจักรเนาะ เครื่องจักรมันก็จะหยอดไปทีละเม็ด2เม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ตามระยะที่เราตั้งไว้ในเครื่องจักรนะคะ เครื่องจักรตัวนี้เนี่ยมันก็จะ ใส่ปุ๋ยรองพื้นได้ด้วยนะคะ ปลูก หยอดเมล็ดได้ด้วยในขั้นตอนเดียวนะคะ แล้วก็กลบด้วยนะคะ พวกนกพวกแมลงหรือพวกหนูอะไรเงี้ยก็จะ ไม่มารบกวนนะคะ เพราะว่าเราปลูกเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีตัวคลาดปิด กลบให้เรียบร้อยนะคะ พอมาถึงสุดปลายเราก็จะยกเครื่องออกก่อนเพื่อไม่ให้ เมล็ดมันหยอดลงไปนะคะ มันตกเนาะ เนี่ยเราก็จะเริ่มแถวใหม่ นะคะ เราเริ่มแถวใหม่ ตั้งแถวก่อนนะคะ แล้วก็ตามร่องเดิมนะคะ
เดี๋ยวขึ้นมานั่งบนรถนี้
ตามร่องเดิมเลยนะคะ แล้วก็ ปิดไม้แล้วก็ยกลงนะคะ แล้วก็ไถต่อ นะคะ
วันนี้ ผมมีฉีดยาไปด้วยแต่วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดฉีดยา
อ๋อ
ยาคุมไปด้วย ไม่ได้ใส่
ถ้ามีตัวฉีดยาก็ใส่พร้อมนี่ได้เลยเหรอ
ได้เลย
อ๋อ
มีแต่ไม่ได้เพราะดินมันอย่างนี้มันคุมไม่อยู่
เครื่องหยอดตัวนี้มันสามารถใส่ไอตัวฉีดยาคุมพร้อมไปด้วยเลยได้นะคะ หยอดไปด้วยใส่ปุ๋ยไปด้วยกบไปด้วยแล้วฉีดยาไปด้วยนะคะโอ้ เสร็จในขั้นตอนเดียว เกษตรกรยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ด้านขวามือจะเป็นฝั่งที่ปลูกแล้วนะคะส่วนด้านซ้ายนี่จะเป็นฝั่งที่ เรายังไม่ได้ปลูกนะคะสังเกตดินนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ปลูกนะ แต่ฝั่งนี้ปลูกแล้วก็จะเห็นเป็นแนวแนวนะคะเป็นเส้นๆเนาะว่าเราจะใช้กล้องแล้วก็หยอดไปข้างในแล้ว นะคะ เห็นไหม